ในวันนี้หน่อยครับว่าเป็นการประชุมเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับ ต้องขอขอบคุณ สื่อสารมวลชนนะครับที่ได้มาร่วม สัมภาษณ์กับเราในวันนี้นะครับ อันที่จริงในวันนี้เนี่ยเรามาประชุม ผู้ราชการจังหวัด โดยมีท่าน เลขาธิการสปต.แล้วก็นายอำเภอ นะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนโครงการ สานใจไทยสู่ใจใต้ ขณะนี้เราฝึกอบรมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ไปแล้วโดยคณะของเราที่ยืนอยู่ที่เนี่ย40 รุ่นกำลังจะเริ่มรุ่นที่ 41 ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาประชุมเกี่ยวกับการเตรียมงาน ในรุ่นที่ 41 เพราะว่าเป็นรุ่นที่ เราจะ ฝึก
นะครับที่ ได้มาร่วมประชุมที่อาคารศูนย์ราชการแห่งนี้นะครับ
การทำ MOU กับ
และก็จะมีทางท่านร้อยตำรวจโทอาทิตย์บุญยโสภัฒน์ครับเลขานุการคณะกรรมการอำนวยการ
ในสู่ใจใต้ทุกท่านนะครับที่ ห้องประชุมศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่
ที่อยู่ที่ ใน ตรงของเราเอง แล้ว
ในวันนี้หน่อยครับว่าเป็นการประชุมเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับ ต้องขอขอบคุณ สื่อสารมวลชนนะครับที่ได้มาร่วม สัมภาษณ์กับเราในวันนี้นะครับ อันที่จริงในวันนี้เนี่ยเรามาประชุม ผู้ราชการจังหวัด โดยมีท่าน เลขาธิการสปต.แล้วก็นายอำเภอ นะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนโครงการ สานใจไทยสู่ใจใต้ ขณะนี้เราฝึกอบรมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ไปแล้วโดยคณะของเราที่ยืนอยู่ที่เนี่ย40 รุ่นกำลังจะเริ่มรุ่นที่ 41 ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาประชุมเกี่ยวกับการเตรียมงาน ในรุ่นที่ 41 เพราะว่าเป็นรุ่นที่ เราจะ ฝึกอบรม ที่จะ มีความสัมพันธ์กับ โครงการอื่นๆด้วยนะครับ การฝึกอบรมนี่เราคงให้สัมภาษณ์ไปเยอะแล้วนะครับ โครงการอื่นๆที่กำลังจะตามมาที่เกี่ยวข้องกับโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ซึ่งเราได้ประชุมในวันนี้ก็คือโครงการ ปอเนาะ พัฒนานะครับ เป็นโครงการใหม่ อยู่ภายใต้ร่มของโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้นะครับโดยมี มูลนิธิ รัฐบุรุษพลเอกเปรม ติณสูลานนท์นะครับ มีทาง เลขาธิการสบต.ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง5จังหวัดใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้ กับผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นฝ่ายอุปถัมภ์ เยาวชน ที่อยู่ทาง ภาคกลางอีก10จังหวัด อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะ มาร่วมทำงานด้วยกันนะครับ สำหรับในเรื่องปอเนาะเนี่ย เราเพิ่มเติมไปว่าเรา อยากจะสร้าง ให้ปอเมาะเนี่ย ได้มีบทบาทสำคัญ ในการที่จะพัฒนา พี่น้องประชาชนของเขา ที่อยู่ในบริเวณปอเนาะเนี่ย ให้มีความสามารถในการพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น โดยได้รับความสนับสนุนจากทุกฝ่าย เรื่องนี้เนี่ยทาง ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องมีท่านเลขาเนี่ย จะมีบทบาทสำคัญ ในการที่จะริเริ่มโครงการนี้นะครับ เราได้ ฝึก ติดต่อกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วมอ. กำหนดหลักสูตรโดยคณะรัฐศาสตร์ของมอ.นะฮะว่าเป็นหลักสูตรฝึกอบรมบาบอ ภรรยาบาบอ และบรรดา นักเรียนที่อยู่ในปอเนาะทั้งหมด 520 แห่งแต่ครั้งแรกนี่จะทำ130 แห่งก่อน หน้าที่ที่เราจะฝึกอบรมคือเขาให้เขาได้รู้ในแนวทางในการที่จะพัฒนาตัวเอง พัฒนาปอเนาะ และพัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการช่วยพัฒนา ชุมชนในเขตพื้นที่ของเขา เพราะเราถือว่าปอเนาะเนี่ย เป็นหน่วยที่ประชาชนเขาให้ความเชื่อถือและศรัทธา เพราะฉะนั้นถ้าเราให้ปอเนาะได้มีบทบาท การทำงานมันก็จะสะดวกขึ้น และปอเนาะเองเนี่ยหลังจากได้ปรึกษาหารือกันแล้วเนี่ย เขาก็มีความยินดีโดยท่านยืนอยู่นี่นะนายกสมาคม ก็ จะเริ่มดำเนินการเพราะว่า ฝึกอบรมโครงการนี้เพื่อที่จะให้ พัฒนาใน5จังหวัดเนี่ยโดยมีปอเนาะเป็นแกนนำ แล้วก็จะสามารถช่วยเหลือประชาชน ในเรื่องของบทบาทและหน้าที่ที่เขาควรจะต้องได้รับ
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
และเปิด โทษนะครับโทษนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าทาง ปอเนาะเนี่ย มีบทบาทที่สำคัญมาก แต่เราไม่เคยเห็นความสำคัญของปอเนาะมาก่อนเลย คราวนี้ เราจะใช้ปอเนาะเพราะเรารู้ว่าปอเนาะนั้นเป็น สถาบันที่ประชาชนเขาให้ความเชื่อถือและศรัทธา เพราะฉะนั้นการพูดก็ดีการแนะนำก็ดี เขาสามารถที่จะบอกกับพี่น้องประชาชนในส่วนนั้นเนี่ยให้มีความเชื่อถือเขาได้ เพราะฉะนั้นงานพัฒนาต่างๆเนี่ยมันก็จะสะดวกขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ได้ปรึกษากับทาง นายกสมาคมปอเนาะแล้วนะครับ ทั้ง 520 เนี่ยมีความเต็มใจที่จะมาร่วมงานกับเรา เพราะงานนอกเหนือไปจากการฝึกอบรมสานใจไทยสู่ใจใต้แล้วเนี่ย เราจะทำงานในส่วนที่เกี่ยวกับปอเนาะด้วย โดยมีสบต.มีกระทรวงมหาดไทย มีกระทรวงศึกษา มีกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งภาคเอกชนด้วยจะมาร่วมมือ ในความหวังของเราก็คือว่า ถ้าเราสามารถ ให้ปอเนาะช่วยเหลือได้ ปอเนาะก็จะเป็นแกนนำนำหน้าในการที่จะพัฒนา ชุมชนในเขตพื้นที่ของเขา โดยมีส่วนราชการต่างๆคอยอยู่ข้างหลังให้การสนับสนุน เพราะฉะนั้น งานต่างๆจะเข้าถึงพื้นที่โดยตรง นะครับด้านพื้นที่โดยตรง โดยวิธีอย่างนี้เนี่ยเรามีความหวังว่าเราสามารถที่จะสร้างให้ชุมชนต่างๆเนี่ยมีความรู้ความสามารถ รู้จักใช้เทคโนโลยีต่างๆใจเพราะว่าทางมหาวิทยาลัยนี่ได้บรรจุเรื่องนี้ไว้ในการฝึกอบรมหมด เราฝึกอบรมทั้งบาบอเมียบาบอแล้วก็บรรดา ลูกศิษย์ของบาบอด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกโครงการที่เรากำลังจะเริ่มทำ
ท่านคะโครงการนี้จะเป็นโครงการ ที่จะเป็นจุดประกายความคิดในการปลูกฝังเด็กและเยาวชนนะคะให้เดินไปในมิติที่ถูกต้องแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยไหม
ใช่ครับอันนี้แน่นอนครับการสร้างเรื่องปอนอนี่เป็นการสร้าง วิถีชีวิตของชุมชน ให้มีความรู้สึกว่าความรับผิดชอบของเขา โดยมี ปอนอในบาบอซึ่งเป็นประธานปอนอเนี่ยเป็นคนที่ไปออกไป แนะนำแนวทางวิธีการนะครับอันนี้แล้วก็ทุกส่วนราชการก็จะมีบทบาทสำคัญในการไปเข้าไปช่วยโดยไม่ใช่ข้าราชการเข้าไปทำแต่ว่าเป็นคราวนี้ปอเนาะเป็นคนฝ่ายทำราชการจะอยู่ข้างหลังคอยช่วยเหลือปอเนาะนะครับอันนี้เป็นแนวความคิด ซึ่งท่าน สุรยุทธ์จุลานนท์ ท่านได้ฝากมาให้ผมได้มา ชี้แจงทำความเข้าใจในส่วนนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า เนื่องจากการฝึกอบรมของเราเนี่ย ปีหนึ่งเราทำได้แค่320เท่านั้น เราก็จะทำเพิ่มเติมต่อไปที่ภาคอันดามันด้วย อีก5จังหวัด ก็ทำฝึกอบรมเยาวชนเช่นเดียวกันโดยเอาเยาวชนที่เหลือเพราะเยาวชนมาสมัครเนี่ย เรารับ320มา 3,000 เพราะที่เหลืออีกเยอะมากเพราะเราก็พยายามที่จะเพิ่มให้เขาได้มีโอกาสเพิ่มขึ้น ก็จะฝึกอบรมปีนึงประมาณ 1,000 กว่าคนนะครับโดยมีศูนย์กลางก็โดยมี ท่าน เลขาธิการสบต.แล้วก็กระทรวงมหาดไทยกระทรวงวิทยาศาสตร์กระทรวงศึกษานะครับ เป็นส่วนสนับสนุนในการดำเนินการ
ท่านค่ะขออนุญาตสอบถามอย่างนี้ค่ะว่าใน